เจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความยินดีกับโดมินิค โซลันกี้ อดีตกองหน้าของพวกเขาที่ไปได้ดิบได้ดีกับบอร์นมัธ เพราะตลอดเวลาสองซีซั่นที่เคยร่วมงานเด็กมันยังไม่สุกงอมอย่างปัจจุบัน โซลันกี้หมดสัญญาจากเชลซีเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเลือกเซ็นร่วมงานหงแดง ซึ่งขณะนั้นคือยุครุ่งเรืองของสามกองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรแบร์โต ฟีมิโน และซาดิโอ มาเน่ นั่นทำให้ตลอด สิบแปด เดือนแข้งผู้ดีถูกคล็อปใช้งานทุกรายการรวม ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ หนึ่ง ประตู กระทั่งโดนขายไปไวทาลิตี้สเตเดียมตอนมกราคมปี สองพันสิบเก้า สนนราคาแพงถึง สิบเก้า ล้านปอนด์ แล้วเพราะการได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอทำให้หอกวัย ยี่สิบหก ปีมีวุฒิภาวะมากขึ้น จนมีไฮไลท์ผลงาน สิบสอง ประตูจากการเล่น สิบเก้า นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจนคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม การเติบโตอย่างต่อเนื่องของโซลันกี้ทำให้คล็อปดีใจไปกับเขาด้วย ผมมีความสุขมากๆไปกับดอมด้วย เพราะเมื่อตอนเราเซ็นเขามาก็ตื่นเต้นกับความสามารถที่มีอยู่แล้ว คล็อปเปิดปากก่อนเกมเยือนบอร์นมัธ เด็กมันมีของตั้งแต่อยู่ที่นี่ แต่เพราะเวลานั้นเรามีกองหน้าคนอื่นที่เก่งเช่นกันทำให้ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน การย้ายไปเล่นให้บอร์นมัธคือการตัดสินใจที่ถูกต้องสุดในหลายๆแง่ อย่างเมื่อฤดูกาลก่อนก็ทำประตูได้พอประมาณ พอซีซั่นนี้จัดจ้านเลย ดีใจไปกับเขาด้วย เพราะโซลันกี้เป็นเด็กดี ผู้เล่นอันน่าทึ่งที่ผ่านเส้นทางยากลำบากมา ตอนอยู่กับเราก็พยายามอย่างหนักแต่มันอาจยังเร็วไป กระทั่งย้ายสู่บอร์นมัธทีนี้เจ๋งเลย แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ